สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ channel ผมนะครับ channel เรื่องเงินนะครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะฮะแต่ท่านใดนะครับที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ ผมคิดว่าคุณพลาดแน่ๆครับ วันนี้นะครับก็มีแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ เริ่มต้นกันด้วยที่เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์ค้นหาตัวนี้ขึ้นมานะครับ POP Cash นะครับ หรือว่า Pop Cat นั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะได้หน้าตาแอปมันแบบนี้เลยนะฮะสวยงามอร่ามแท้นะครับ เข้าสู่แอปกันเลยนะครับนะฮะสู่หน้านี้แล้วนะครับ หลายๆท่านที่เคยดูคลิปผมนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ชอบนะครับ ที่จะกู้เงินผ่านแอปออนไลน์นะครับ หน้าตาแอปนะครับ แพลตฟอร์มมันจะคล้ายๆกันนะครับ สู่หน้านี้นะครับ เพื่อนเลื่อนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มองที่ซ้ายมือล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ติ๊กลงไปนะครับ จากนั้นที่ก็กดที่เห็นด้วยและดำเนินการต่อนะครับ อนุญาตให้เขานะครับ 4 ครั้งด้วยกันนะครับ 4 หัวข้อหลักนะครับ เห็นไหมครับ สู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มพื้นๆ ซึ่งทุกคนต้องทำนะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ 10 หลักลงไปนะครับ แล้ว 091258 091258 นะครับ เสร็จแล้วสมัครเลยนะครับ เริ่มต้นกันแบบไม่รอช้านะครับ มองที่ตรงนี้ครับจำนวนวันนะฮะรูดไปให้สุดเลยนะครับ สูงสุดกู้ได้ 7 วันนะครับ ต่อมานะครับจำนวนเงินกู้นะครับ รูดไปเลยครับ สูงสุดนะครับ ที่นี่ได้ 2,000 นะครับ จะกู้ 1,000 ไม่ได้นะครับ สูงสุดให้ 2,000 เลยนะฮะเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ ผมให้ดูไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจกู้นะครับ คุณต้องดูว่ายอดเงินชำระคืนเนี่ย 2,007 บาทนะครับ ส่วนเงินที่คุณรับจริงนะครับ รับเข้าบัญชีเนี่ย 1,300 นะครับนะฮะฉะนั้นมันจะหายไป 700 นะครับ เวลาคืนคุณต้องคืนจำนวนเต็มนะครับนะฮะถ้ารับได้ก็กู้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าเวลาคืนจะไปคืนแค่จำนวนเงินที่รับนะครับ บอกเลยทวงโหดนะ ถือว่าเขาแจ้งคุณแล้วนะ แต่คุณยังอยากได้เงินเขาไง ก็เลยตัดสินใจที่จะกู้ไปนะครับ ก่อนจะกู้นะครับ เลือกตรงนี้ครับ วัตถุประสงค์ อะไรก็ได้นะครับ เลือกไป เสร็จแล้วก็กดที่ยืมเงินตอนนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเตรียมใบหน้าคุณไว้เลยนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับ หลายๆแอปนะครับ จะมีแพลตฟอร์มคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ คุณลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมนะครับ เสร็จแล้วถึงหน้านี้นะครับ คุณก็นำหน้าของคุณนะครับ เข้าไปอยู่ในกรอบนะครับ เพื่อให้เขาสแกนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามที่ระบบต้องการทำตามที่ระบบบอกจนจบสิ้นนะครับ แล้วก็รอนะครับ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อาจจะ มากกว่า 3 วันนะครับ หรือ 1-7 วัน นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับ เอกสารที่คุณส่งไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปนะครับ ซึ่งก่อนจะกู้ ผมบอกแล้วนะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าดอกมันแพงนะครับ ถ้าคิดว่ากู้มาไม่มีคืนไม่ต้องกู้นะครับ แต่ถ้าคิดเพราะว่าเราเดือดร้อนแล้วเราสามารถที่จะคืนได้ใน 7 วันนะ กู้ไปเถอะ กู้กี่ครั้งกี่ครั้งก็กู้ไปเถอะนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ